ไหนอะ
อยู่เฉยๆนี่ไงคนนี้คนนี้
สวัสดีฮะ
ไม่ขอจบเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยอันนี้แฟนสวยๆเหรอ
เออเนี่ยมันจะเรียก
อ้าวแล้วทำไมไม่ตอบ
อ้าวแล้วทำไมไม่ตอบ
ทำไมต้องตอบช้า
ไม่จับคออยู่เมื่อกี้จับคออยู่
อะไรนะ
พร้อมใบด้วย
จับคออยู่อันนี้เราชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อสวยสวยสวย
ใช่ สวยสวยสวย
ใช่เป็นลูกคนที่สามสวยสวยสวย
เธอแล้วหนูเบลรู้ไหมเนี่ย
ฮะเอาไปขาย650,000ได้เหรอ
ไหนคนไหนแฟนเจ้า
อ้าวเขาเดินไปตรงนู้นแล้ว
คนไหน
ตรงนู้นเลยผมสีออกทองทองชมพู
เจ้าต้องพาข้าไปแนะนำเดี๋ยวนี้เลยนะเขาประกาศว่าแย่งเจ้าไปจากข้าเขาจะฆ่าพ่อเจ้า
เจ้าลองใส่รองเท้าได้ไหม
ข้าไปใส่ได้ไหมอ่ะ
ผมเจ้าดำอ่ะ
เจ้าข้าเถาอ่ะดิโทษที
ใช่
ฮึบ
โอเคสวยขึ้นเยอะเลย
สวยแล้วใช่ไหม
สวยขึ้นเยอะเลย
แล้วสวยสวยมาก
สวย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 
สวยแบบเบ้าเดียวกันเลยอ่ะป่ะเราเบ้าเดียวกัน
ตรงนู้นเขาอยู่ตรงนู้นเขาน่าจะคุยธุระกันอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย
นี่ไงวิ่งมาแล้ว
ถ้าเปลี่ยนสีผมนี่แฝดสวยเลยเนี่ย
วิ่งมาแล้ว
ตรงไหนอ่ะ
ไอ้วิน
นี่ไงคนนี้ไงที่อยู่
ไหนล่ะ
คนที่
ว่าอาจารย์
คนที่นั่งเก๊กหล่อแต่ว่าไม่หล่อเห็นปะ
ไหนไหนล่ะ
เดินมานี่
หน้าสวยกว่าหน้าคน
เหี้ยเสียงเหมือนกันชิบหายเลย
สวัสดีค่ะ
อาจารย์แม่ง
สวัสดีครับ
มีลูกอีกใครปะวะ
ชื่ออะไรคะ
ว่าชัดแล้วอาจารย์
ไม่ใช่คนนี้พี่หมูกรอบนู่นนู่นคนนู้นเขาอยู่นู่น
จำแฟนตัวเองไม่ได้เหรอคะ
ใช่ฉันจำไม่ได้
เอ้ยตรงไหนกันน่ะ
เฮ้ยกูปวดหัวว่ะเอากูไป
เฮ้ยเขาแสดงหนังกันหรือเปล่าวะเนี่ย
ตรงนู้นตรงนู้น
ไหน
ตรงนู้นไงเดี๋ยวไปเรียกมาให้แป๊บนึงนะ
โอเค
ที่รักที่รักมานี่
อ้าว
เขาไปตีกันนะพี่
อ้าวไหนไหนไปนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นทางนี้ทางนี้ทางนี้ไม่ใช่ทางไหนนู่นไหนเขาเดินอยู่ตรงนู้น
อ้าวแล้วเขาเป็นแฟนกันเหรอวะ
นี่คนนี้ไปไม่เห็นจริงๆเหรอ
เนี่ยเขากำลังจะเปิดกันเนี่ย
เอาจริงๆมองไม่เห็นจริงๆเหรออยู่เฉยๆนี่ไงคนนี้คนนี้
สวัสดีค่ะ
ไม่ขอจบเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยอันนี้แฟนสวยๆเหรอ
เออเนี่ยมันจะเรียก
อ้าวแล้วทำไมไม่ตอบ
อ้าวแล้วทำไมไม่ตอบ
ทำไมต้องตอบช้า
ไม่จับคออยู่เมื่อกี้จับคออยู่
อะไรนะ
พร้อมใบด้วย
จับคออยู่อันนี้เราชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อสวยสวยสวย
ใช่ สวยสวยสวย
ใช่เป็นลูกคนที่สามสวยสวยสวย
เธอแล้วหนูเบลรู้ไหมเนี่ย
อะไรหมายถึงว่าเป็นแฝดกันเป็นลูกป้าป้าอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เป็นชื่อสวยสวยสวย
ใช่แล้วสวยก็ชื่อสวยสวยแล้วก็มีพี่สาวชื่อสวยคนนึง
ใช่แล้วก็มีน้องชื่อสวยสวยสวย
สวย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 
อ่ะอันนี้คือสวยสวยอันนี้คือสวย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 และอีกคนก็คือสวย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 
ใช่ ไม่ใช่สวยสวยสวย
สวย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 
สวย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 ว่าแฟนของสวยสวยไม่ค่อยจะชอบสวยสวยสวยแล้วล่ะ
เอาจริงนะถ้าสมมติว่าสวยสวยสวยทำผมสีแบบสวยสวยอะสวยสวยสวยอลิสุจำสวยสวยสวย
ขาดเงินขนาดนั้นเชียว
ชัวร์ชัวร์ป้า
ป้าแน่ๆเลย
ป้าป้าป้า
จำไม่ได้ใช่ไหม
ถูก
ใช่ไหม แล้วทำไมจำแฟนตัวเองอะ
ฮะ
อ๋อเปล่า
เอาอีกทีนึงเมื่อกี้พูดอะไรนะคะ
ป้าพูดเล่น นะเราเนี่ยก็จะแทงอย่างเดียวเลย
เขาบอกจะควบสองอ่ะ
ควบสองนะ
เขาชอบกินสุกี้อ่ะ ยากิอ่ะ
เขาชอบกินประจำเลย
แล้วสวยๆจับได้เหรอ
จับไม่ได้ดิ
จับไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
ใช่
เอาแล้วทำไมนายเป็นคนเงี้ยแสดงว่านายเป็นคนไม่ดีใช่ไหมเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
โดนป้อง
แล้วสรุปชอบเด็กมะ
เด็กคนไหนก่อน
ป้าทำไมป้าต้องเท
ชอบครับ
ว้าวเขา
ไม่หมายถึงแบบมังนี่คือว่าไม่ได้ชอบ
หมายถึงสวยๆไง
ชอบใครชอบใคร
ลุงออกลุงออกเขาจะแทงกันแล้ว
ชอบใคร
รักไปแล้วครับไม่ได้ชอบ
อุ้ยตีด้วยอะไรอ่ะ
เอาก่อนเลยคนแรก
ตีด้วยอะไร
ตีด้วยมือเนี่ย
โอเคนะไม่เอาไม่คุยด้วยแล้ว
สวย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 
อะไรวะใส
อ้าวใครใสอ่ะ
เอ้านี่ไงแม่นใส
อ๋อไม่
ไม่ใส
สวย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 
อ๋อเรียกใครนะ
สวย สวยสวยสวย
ก็นี่ไงก็สวยสวยสวยก็ตอบอยู่
เรียกถูกใช่ไหม
อะอะไรนะ
อันนี้คือเรียกถูกใช่ปะ สู่เรียกถูกใช่ไหม
จะ คุณสุชาติเอ้ยไม่สุอะไรนะ
ไม่ใช่สุชาติ
โอเคสุอะไรนะ
อาลีสุ
อ๋อใช่คุณยูสุยูสุจะเรียกใครใช่คล้ายๆกัน
สวย
อ่า
สวยสวย
อ่า
อ่ะไม่มีใครได้ยินเหรอฮัลโหล
ได้ยิน
ได้ยินค่ะ
ได้ยินแล้วค่ะ
เอ็งทำหน้าตูดกันทำไมเนี่ยหน้าเหมือนกันหมดเลยดูดิ
น่ารักไง
รักใคร
ไม่ได้ทำหน้าตูดเขาทำหน้ารัก
รักใคร
สุ
ใช่หรือเปล่า
ใช่เขา
แต่ว่าอาริสุไม่รู้ว่ารักคนไหน
อ่าถูก
ไปแล้วกูไม่เกี่ยวเด้อ
ไม่รู้ว่าอลิสุรักคนไหนอ่ะ
ไอสุลูกคนเดียวครับไอสุบอก
ครับ
เป็นลูกคนเดียวเหรอ
ใช่
หาให้หน่อยสิเอาแบบ
เดี๋ยวหา
เอาแบบรวยๆอ่ะ
รวยๆเหรอ
ใช่
ไอสุพี่
สุนี่ไงสุนี่ไง
สวยสวยสวยเขาพูดแบบนั้นนี่
ไม่หมายถึงว่า
ถ้าสุจะเอาแบบนั้นถ้าสุจะเอาแบบนั้นสุต้องหาคูณสองไหวหรือเปล่า
โอ้โห
ใช่มึงถ้าสมมติว่าสมมติว่าสวยๆได้เยอะกว่า เอลิก็คือมึงโดนตีน
เขามาขอ
ง่ายๆเลย
เขามาขอคุย
มาเลยเหรอ
เออใช่มึงต้องแบ่งเท่าเทียมมันนะ
ใช่ เพราะว่าสวยสวยสวย
สมมติว่า
จะไม่ยอมได้น้อยกว่าสวยสวยหรอกนะ
สมมติว่าอาทิตย์หนึ่งมึงให้200,000มึงต้องให้200,000คู่แต่ถ้าอาทิตย์หนึ่งมึงให้แค่คนหนึ่งแสนคนหนึ่ง200,000เขาจะตีกันแล้วเขาจะฆ่ากัน
เขาจะไม่ตีกันเขาจะตีอลิสุสองคนเลย
แล้วก็กลับนั่นแหละมันก็
ใช่เหรอ
ถ้า
เรียบร้อย
เคยให้เท่าไหร่แล้ววันหนึ่งให้น้อยกว่าแปลว่าได้น้อยไม่ยอม
ฉันรักเธอเท่าไร เธอต้องให้ฉันมากกว่า
สรุปใครอยากได้มากกว่า
เอาเท่ากัน
สวยสวย
เอายอมให้ยอมให้สวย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 เอาน้อยกว่าก็ได้ แต่ว่าต้องได้นะ
ได้อลิสุใช่ไหม
ไม่เอาอลิสุไม่เอาหรอกหลายใจ
คนหลายใจแค่นี้ก็รู้แล้วว่าหลายใจ
ชอบไปกินชาบูร้านนู้นร้านนี้ไม่เอาหรอก
ไม่มีร้านเดียว
ร้านไหน
อ้าวชื่อร้านเราชื่ออะไรนะ
เขา
ชื่อร้านได้ไงดิ
สวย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 
สวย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 
คือมึงเล่นบุ๊กกับเขาแต่มึงลืมชื่อร้านเขากูยังเชื่อเลย
โอ้โหพี่ร้านโอ้โหขออีกรอบ
ร้านชื่อสวยสวยสวย
สวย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 
สวยสวยสวย
ไอ้ยักษ์
สวยสวยสวย
ยักษ์
เปลี่ยนร้านเถอะเปลี่ยนร้านเถอะเปลี่ยนร้านเถอะ
เออใช่ไหม
ร้านนี้ไม่ค่อยดีเลยยัง
บอกเลยโคตรมัน
ก็สวยสวยสวยกับสวยสวยไง
สู่ไปต่างประเทศพี่ปะ
ไปไหนอ่ะ
ไปไหน
ไปนารากะกันดีกว่าปะ
ไม่ไปไม่ไป
หยอกหยอกหยอก
เอะอาจจะเข้าโรงน้ำชาอย่างเดียวเลย
นั่นน่ะสิสวยมีนะสวยมีตัวละครนะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะเติมมาแล้วด้วย
สวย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 ไม่มีอะดิ
เล่น
พี่ตู้พูดอันนี้ผมไม่ได้
จะส่งให้ไหมถ้าส่งให้เดี๋ยวเล่นนะ
ส่งยังไงอะ
ส่งเป็นของขวัญไง336 บาท363 บาทครับแค่นั้นเอง
สวยๆจะส่งให้สวยสวยสวยแม่เดี๋ยวไปเล่นด้วยเลย
สวยจะเล่นด้วยเหรอ
เล่นได้นะถ้าสวยสวยชวนแล้วก็ส่งให้
พาไปหาหมอทีได้ไหม
คือ
ปวดหัว
คือที่เอลี่บอกว่าคือ
พาไปหาหมอ
สวยสวยสวย
ไม่ไหวแล้ว
สวยสวยสวย
คุยกันรู้เรื่องได้ไงดิ
สวย
หลอนหมดแล้วน่ะ
สรุปใครสวย
สวย
สรุปไปเจอกัน
เขา
สวยสวยแล้วสวยไหม
แล้วชอบเด็กไหม
สวยสวยแบบไม่สวย
ไปกินยามาเลย
เออปวดหัวแล้วว่ะเอ้ยซื้อมาให้ด้วยนะนึงนะ
เอาไปด้วย
ปวดหัวเหลือเกิน
เดี๋ยวก็สวยเดี๋ยวก็สวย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 
ไม่ของอันนั้นน่ะสวย
เลท่าอะไรวะเล
อันนี้สวยสวยสวย
เท่าไหร่นะ
17
17อ๋อพี่ลี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ยสวัสดีครับ
พี่ไปโดนตัวไหนมาเนี่ย งอมาเลย
ใครอ่ะ สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับทำไม
ครับผมไม่ได้มาคุยครับผมมาฟังครับเลย
เป้าหมายชัดเจน
เห็นพอดีเลย
ตู้สั่งโนอยู่ตู้สั่งโนอยู่
เป้าหมายชัดเจน
นี่ไงตู้สั่งโนอยู่
เราไว้ทุกเหตุการณ์เหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ยมันส่งเพจพอดีเลยเจอพอดีเห็นยืนอยู่เลยฟังกันหน่อยแล้วกันวะ มีอะไรนะครับเนี่ยวันนี้
มีแต่สวยๆกับสวยสวย
แล้วก็สวย
มาปวดหัวด้วยกัน
สวยสวย
จบแล้วอันนี้จบแล้ว
สวยสองคนเหรอ
ครับรอ
ยังไม่ได้
รอคุยครับรอคุย
อ๋อเราคุยอยู่
ใช่ใช่
ใช่ครับ อะไรหมูไปไหนแล้วอ๋อนั่ง
ชีวิตมันสั้นเว้ย ชีวิตมันสั้นถ้ามัวจะขอโทษกันน่ะเมื่อไหร่จะได้แก้แค้นวะ จ้าไอ้ตู้
ไฟมันกึ่นไฟมันกึ่น
มาถึงยุก่อนเลย
น้ำมัน
กำลังจะมอดอยู่แล้ว
ไม่ได้หมายถึงเดียวทางเหมือนโยชิกูหมายถึงไอ้ตู้อะ ชีวิตมันสั้นเว้ยถ้ามัวจะให้อภัยกันน่ะเมื่อไหร่จะได้ตีเฮีย
วันนี้ไม่น่ารอด คุกชัวร์
ใคร
เอ้าแล้ว
แต่ว่าคนนี้ไม่น่ารอดตอนเนี้ย
เอ้าจะจบกันยังอ่ะ
ไอ้สู้สู้ไอ้เจ้ากินเด็กเหรอ
เอาจริงนะตอนนี้
อันนี้ผมก็
ปวดหัว
ทำไมอ่ะออกจากที่
เราจะจบกันเหรอ
จะจบไหม
จบเหรอ
จะจบไหม
ไม่จบ
กางเกงผมเทป่ะ
จะจบไหม
ไอ้หมากางเกงผมเทป่ะ
ไม่จบ
จบ
ไม่จบ
ไหม
ไม่
ใส่ล้อเขาเรียกใส่ล้อ
ไม่จบไม่จบ
ไม่จบจ่ายมาเลย10 ล้านไม่งั้นสวยๆไม่ยอมนะ
ไม่หมายถึงอ่ะ ไม่จบกับเรา
อุ้ย ไอ้เหี้ยกูส่วนเกินมาบันเทิงกับกูออกจากตรงนี้ทีได้ไหมกูก็ส่วนเกินเลยโถเอ้ย สูงสูงถึงอ่ะไม่ยอมนะอย่างเงี้ยก็ไม่ยอมอ่ะ
อ๋อคือเมื่อกี้กลืนเมื่อกี้อะไรติดคอเอลิ
แป๊บนึงนะไม่ยังไงก็ไม่ยอม
เอลิเอาเสียงเดิมก่อนเร็ว
ว่าไง
เมื่อกี้อะไรติดคอเมื่อกี้อะไรติดคอ
ไหนเสียงเดิมไหนเสียงเดิม
อะไรเหรอ แป๊บนึงนะหายคีย์เสียงตัวเองไม่เจอ <coughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีฮะเนี่ยเสียงเดิมแล้วค่ะ
เอาแล้วถ้าเปลี่ยน
ว่าไง
ก็คือแหบลงไปอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวกว่านี้ข้าก็ทำอะไรไม่ไหวแล้วครับว่าแต่พวกเจ้าได้กันหรือยังอะ
ข้ายังไม่ได้แต่ว่าข้ามีลูกแล้วอ่ะ
อุ้ย
เอ้ยมีลูกกับใคร
ลูกกระสุไง
อะอะไรนะ
อ่ะแล้วบอกไม่ได้กันแล้วไอ้ แล้วลูกยังเกิดได้ไง
เจ้ามองตากันแล้วพวกเจ้าก็ท้องได้อย่างนั้นเหรอ
เป็นประกาศใช่ใช่น่าจะเป็นประกาศ
งั้นมองตาข้าบ้างสิอลิสุข้าอยากมีลูกหน้าตาหล่อๆแบบเจ้า
ไอเลส
ฮะคะว่าไง
ปวดหัวเล็กเกิน
เลสไปซื้อยาฝากพี่ฝากซื้อ2 ห่อนะ
แล้วป้าสวยๆลูกชื่ออะไร
ลูกเหรอ ลูกชื่อวาน
เออฉันแล้วยากกูแล้วล่ะ กว่าเดิมอีก
แล้วมีลูกกี่คน
2 คน
เดือดร้อนนะพี่
แล้วมีลูกกี่คน
ใครเขาจะคุยปล่อยเขาคุยไปเรามาปวดหัวกันตรงนี้ดีกว่า
อะไรนะ
ให้เขาเยียกัน
ไม่แล้วสรุปจะเอาสวยสวยหรือสวยสวยสวย
เอาสวยสวย
41
แล้ว
สวย
โอ้
แล้วสวยสวยจะเอาสวยสวยสวยหรือเอาอาริสุ
เดี๋ยวกูมานะกูไปซื้อยาพาราแป๊บนึง
อ่า
เอาอลิสุ
เอาไปเก็บ เอาไปเก็บนั่นยังไง
ลุงอ๋อกูส่วนเกินเอากูออกจากตรงนี้ที กูแม่งเกินในส่วนกูเศษหนึ่งส่วนเกินแบบเสียใจลื่น
กูได้ยินเสียงน้องรักกูละ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ที่ของเรา
เอาแล้วที่ไหน
จะปวดหัวทำไม
เอาเป็นลูกสวยไปหมด
แต่ถึง
ไม่ส่งเฟซก่อนเดี๋ยวมา
เจ้านะ
อุ้ย
ไปส่งเฟซแล้วนนท์เขาเนี่ย
เกต
ข้าไม่รักเจ้าลงในอิวอูเหม็นความรักจังเลยเอากูออกจากตรงนี้ทีเอากูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้วเอากูออกจากตรงนี้ทีกูอยากตาย
เหม็นมากความรัก
ก็มีย่า
โอ้ทำไมอะย่าอะไรเหร
ย่าสวยสวย
ย่าใหญ่ย่า อุ้ย
ยี่ยี่
mini heart ไปหนึ่งที
เดี๋ยว
แล้วอีกทีหนึ่ง ตายไหมน่ะ
เดี๋ยว
น่าจะช็อก
มือแบบไม่บอกได้ไหมมือแบบไม่บอกแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคะ
ฮัลโหลวาวา
เฮียมันเมาจังวะ
วาวาอยู่ไหนคะ วาวาไปทำอะไรสอนอคะ เอา
เหลือกระชาเหลือกระชา
จะให้อันเจลไหม โอเค
ไม่กล้าหรอกไอ้เหี้ยตู้อะกระโหลก ถ้าเป็นบางอยู่
ได้ ครับถ้าวาวาเสร็จแล้วโทรมานะ ครับ สวยๆไปดูสกี้มอนลงกันนะ
อ่า
สวยช็อกอลิสูสวยๆตายแล้ว
เรียบร้อย อ่าแล้วนิ่ง
ติดไงช่วงนั้นอ่ะใช่ปะล่ะ
นิ่งจริงด้วยอันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอ
นั่นน่ะสิ
ไม่เขาตีกันอันนี้ฮิโรชิรอคุยกับเดียวไทม์เหรอ
ใช่ใช่รอคุยเรื่อง
แค่นี้ขำไม่หยุดเลยอะ
ว่างรอฮิโรชิคุยกันเดียวทำพี่สาวไปคุยกับผมดีกว่า
เอ้ย
ทำไมอ่ะ
นั่นแหละมันต้องอย่างนั้น
คุยกับผมข้างนอก
ไม่
โอกาสไม่ได้มีบ่อย
3 ทุ่มหมอไปดิไปปะไปปะ
ก็แบบระหว่างรอเรียวไทม์ไงก็คุยกับผมแทน
อะไรนะ
ไม่ไประ
หว่างรอเรียวไทม์คุยกับฮิโรชิก็พี่สาวมาคุยกับผมแทนเนี่ย
ๆหาที่คุย3 ต่อ 3
นะ3 ต่อ 3
2 ต่อ 1ปะปะ
ถูก
2 ต่อ 1
อันนี้บุฟเฟ่เลยนะ
อย่าคุยกับคนนี้อย่าคุยกับคนนี้
อ้าวทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
คนนี้ไม่เอาคนนี้แก่
ไม่มาใช่ไหม
เขาแก่ตรงไหน
ฮะ
ตรงนี้เลย หมา
อ๋อ
นี่ไงผมอยู่นี่ไงพี่
หมา
เอามาหาข้างนอก
ไว้ก่อนรองเท้า
กิจกรรมกิจกรรมกิจกรรม
กำด้วยไปไหนไปด้วย
กิจกรรม
น้ำตาน้อง
อาจารย์
สองแก้
อาจารย์
กิจกรรมก็อยากเล่น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอได้3,000นะไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
2,000พี่
ไม่ได้เข้า มา
41ข้าวน้องเลิฟแต่กูได้ข่าวมาว่ามัน
3 วันแล้วมี
ไปคุยกันตรงนั้นไปคุยกันตรงนั้นหน่อย
หนูถอดรองเท้า
ใช่หรอ อันนี้
แล้ว
นี่ข่าวทีเด็ดเลยเหรอ
ใช่เหรอ โอเค พอแล้ว
เงินไม่มีแต่อยากรับเหล็ก
พี่หมูรออะไร
รออะไร รอเธอมา
แล้วดำเมื่อไหร่จะมา
เดี๋ยวไปไม่ดีเดี๋ยวมันก็มา
กินอะไร กินอะไร
อร่อย
กินอะไรอ่ะกินด้วย
ซูจิ
ไม่วันนี้ กินปูม้ายำ กินกุ้งหัวแก้ว กิน
ยำปู
กินปลาหมึกย่าง